วันนี้พี่เจนะครับอยู่กับกลอง Marching Snare ระดับ Professional ยี่ห้อ Paramount รุ่น JBMPZ-1412 นะครับจะมาลองเสียงให้ดูเบื้องต้นนะครับ ด้านบนนะครับจะมีชุดคันโยกนะครับสำหรับเปิดปิดสาย snare ของหนังบนนะครับ อันนี้ปิดเสียงอยู่นะครับ คราวนี้เปิดชุดสาย snare ด้านบนโยกขึ้น ด้านล่างนะครับยังเปิดชุดสาย snare อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองปิดให้ดูนะครับ ปิดชุดสาย snare ด้านบน เปิดชุดสาย snare ด้านบนด้วย